ครับพี่น้องเกษตร ชาวสวน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอีกปัญหาหนึ่งครับของ การทำฝรั่ง มาดูตรงนี้ใกล้ๆนี่ครับ พอเราห่อเสร็จแล้ว ปัญหาก็จะมีคือเก่าต้องหมั่นดูมันนี่ครับ มันตรวจแปลงมด มันก็จะเข้ามาทำรังตามภาษาของหน้าฝน เนี่ยครับต้องมาดู ทำให้ผลฝรั่งของเราเนี่ยเสียหายเนี่ย หมดครับพี่น้อง วิธีแก้ไขก็ ล้างครับ ห่อไม้ ก่อนที่ฝรั่งของเราจะเสียหายเห็นไหมดู อะไรนี่เพี้ยเห็นไหม เนี่ย ปัญหา ล้างครับโอ้ฝรั่งกำลังสวยเลยไหม ถึงบอกว่าตอนห่อ สำคัญมากครับการห่อฝรั่ง ต้องทำความสะอาดดีๆแปรงอ่อนถูดีๆ อย่างว่าปัญหามันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแหละครับ เราก็แก้ไขกันไป ปรับกันไป มันแก้ไม่ได้เราแก้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เอาถุงทิ้ง เอาถุงใหม่มาห่อ ถุงเก่าอย่าไปใช้นะครับเพราะมันเป็นเพี้ยเป็นอะไรละทิ้งไปเลย นี่ก็ถุงใหม่มาห่อครับ อาศัยการ หมั่นตรวจเดินดูบ่อยๆครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เคมี ก็ต้องอาศัยประมาณนี้แหละ มดก็ธรรมชาติของมันมันก็ ตรงไหนที่มันเห็นว่าปลอดภัยมันก็ไปอาศัยอยู่ปกติครับ หมั่นตรวจแปลงเดินดูบ่อยๆนะครับห่อไม้แค่นี้แหละ เอาแมงแมดมด